เผยข่าวลือ Xiaomi สิบห้า Series จะได้เซ็นเซอร์สแกนลายมือแบบ Ultrasonic ทั้ง สาม รุ่น ถ้าจะพูดถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ไม่ใช่เรื่องใหม่ในยุคนี้แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้แบบ Optical กันอยู่นะครับ ซึ่งมีบางส่วนที่เริ่มเปลี่ยนมาใช้ Ultrasonic อย่างเช่น Samsung หรือ Google ล่าสุดก็ได้มีรายงานว่าทางฝั่ง Xiaomi ก็เตรียมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมา ก็เตรียมที่จะ ก็เตรียมที่จะเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic เช่นกันครับ โดยจะเริ่มกับ Xiaomi สิบห้า Series ทั้ง สาม รุ่นใหม่คือ Xiaomi สิบห้า Xiaomi สิบห้า Pro และ Xiaomi สิบห้า Ultra ด้วยครับ ซึ่งข้อมูลนี้ถูกยืนยันจากทาง tipster ชาวจีนชื่อดังอย่าง Smart Pikachu นั่นเองครับสำหรับจุดเด่นของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic คือ มีความแม่นยำมากกว่า อ่านค่าความลึกและน้ำหนักไม่ต้องพึ่งแสงสว่างจากจอเวลาปลดล็อก รวมถึงสามารถใช้งานแม้ตอนมือเปียกได้ด้วยครับ นอกจากนี้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic รุ่นใหม่ๆ ก็ยังเพิ่มความเร็วในการปลดล็อกได้มากขึ้น อย่างของ Qualcomm ทรี ดี Sonic Gen สอง ที่ใช้บน Pixel เก้า Series ก็เคลมว่าเร็วขึ้นกว่า Optical ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จึงไม่แปลกที่ตัวเรื่องนี้จะถูกใช้บน Xiaomi สิบห้า Series เรือธงรุ่นถัดไปของทาง Xiaomi ครับ